สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์เนี่ยร้านจำหน่ายอุปกรณ์โซล่าเซลล์รับติดตั้งโซล่าเซลล์ทั่วประเทศไทยเนี่ยวันนี้ก็วันที่ 9 เมษายน 2563 เนี่ย วันนี้ก็จะมานำเสนอเนี่ยคลิปชุดประกอบพร้อมส่งกับมารับไปติดตั้งเองเนี่ยวันนี้พอดีมีลูกค้าเดินทางมาเอาถึงที่ร้านก็เลยจะ สอนการติดตั้งการต่อติดตั้งระบบ ว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไง วันนี้เดี๋ยวพามาชม พอดีมีเจ้าวาดท่านมาจากโศกน้ำขุ่นเนี่ย อำเภอศรีดาเนาะ หลวงพ่ออยู่อำเภอศรีดาอยู่อำเภออะไรครับ บัวใหญ่เนาะบัวใหญ่นี่มารับไปติดตั้งถึงที่วัดจะไปติดเองครับผม นี่ชุดประกอบพร้อมส่งของเราก็มีนี่ทีมนายช่างกำลังประกอบให้แต่ตอนนี้แผงยังโล่งอยู่กำลังมาส่งแผงไม่ทันขายครับ แผงผลิตไม่ทันคนขายเนี่ยปั๊มของเราก็ใช้ปั๊มเนี่ย750 วัตต์ของโจไดนี่ DC brushless ของผมขายโจไดอย่างเดียวเด้อพี่น้องผมบอกไว้ก่อน ยี่ห้ออื่นผมไม่ขายผมจะขายเฉพาะโจไดเพราะว่ามันแรง คุณภาพเขารับประกันตัวปั๊มเรานี่2 ปีมีปัญหาก็เปลี่ยนตัวเลยเนี่ยไม่ต้องซ่อมผมซ่อมไม่เปลี่ยน มีปัญหาทีมงานผมพร้อมให้บริการ นี่หลังการขายเนี่ยวิ่งดูแลท่านถึงที่บ้านเลย เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนู่น ตอนนี้ก็นายช่างนี่ กำลังจะสอนการติดตั้งการต่อนี่ง่ายๆ ลักษณะการติดตั้งเป็นแบบไหนพี่มาจากไหนบอกกันหน่อย
คุณครับ
ตัวน้องคุณบัวใหญ่เนาะ
บัวใหญ่
โอ้บัวใหญ่
เอ้ยแกน้ำนางแกน้ำนาง
แกน้ำนางเนาะอันนี้วิ่งมาเองเลยเนี่ยครับไว้ใจทางอำนาจโซล่าเซลล์เนี่ยคุณลุงอีกมาจากไหน
อำเภอหนองหงส์ครับ
น้องหงบุรีรัมย์เนาะ
ครับผม
ครับผมเขาบอกว่าไง หาแรงๆไปติดตั้งแพงช่างมันเนาะ
ครับ
หาแรงๆขอให้แห้งแรงช่างมันว่ะลุงแกบอก
ขอให้แห้งครับขอให้แห้ง ครับครับเดี๋ยวเมาอีกครับ
นี่เดี๋ยวมาอีก
คิดว่าได้เมาอีกแน่นอนละ
โอเคครับผมอันนี้ก็ผมขายชุดนี้4แผงได้ 41,500 บาทบอกสำหรับ FC ทุกคนเนี่ย ราคาแพงแต่ผมก็แรงจริงรับประกันตัวปั๊ม2 ปีมีปัญหาเปลี่ยนตัวเลยไม่ต้องซ่อม ครับผมบางคนก็บอกแพงแท้ครับขายถูกก็ไม่รวยครับผมต้องการรวยเร็วผมก็เลยขายแพงๆ ครับผมตรงๆจริงใจบริการซื่อตรงครับผม ตัวนี้แผงก็ผมก็เป็นแผงโมโน340 วัตต์มูลเลอร์มาตรฐานเยอรมันปั๊มเป็นของโจไดเนี่ย ดูดลึกได้50 เมตรอัตราก็ได้น้ำเนี่ย10,000 กว่าลิตรขึ้น สำหรับท่านใดต้องการจะไปติดตั้งเองเนี่ยโทรสอบถามผมได้เลย 0981297796 สวัสดีครับผม